คิวที่สิบสาม
อ่ามันมันมี สารสกัดของเขาช่วยในเรื่องการ
บูธไอโทวี
ขับถ่าย สารสกัดของเขาช่วยทำความสะอาดเซลล์เห็นไหมคะ
เชิญหน้าห้องได้เลยค่ะ
เพราะนั้นใครที่อื้อไม่ออกทานตัวนี้ ได้แล้ว
เลมอนเนี่ยเหรอ
ใช่นี่ระบบขับถ่ายได้นะคะ เพราะว่าระบบขับถ่ายอาจารย์ก็รู้ว่าสำคัญยังไง
คิวที่สิบสามค่ะ บูธไอโทวีค่ะ
น้ำมันมะพร้าวที่บอกว่าของเราเนี้ยห้าร้อยห้าสิบบาท แต่เป็นมะพร้าวที่เราคัดจากประเทศฟิลิปปินส์แล้วมาสกัดแบบไม่มีกลิ่นหืนเลย ให้เหลือเป็นน้ำมันเพียวๆ เพราะนั้นเวลาลงที่ผิวนะมันจะไม่หนืดมันจะเบามากเบาแล้วก็นี่พอเราผสมกับ oil ปั๊บเนี่ย คุณสมบัติของเขาจะดึง oil เนี่ยลงไปใต้ผิว นะคะ แล้วป้องกันไม่ให้ระเหยออก เพราะฉะนั้นทำไมถึงต้องมีน้ำมันมะพร้าวเพราะว่าป้องกันการระเหยเพราะว่า
คิวที่สิบสี่ค่ะ บูธไอโทวีค่ะ
เพราะว่าน้ำมันเนี่ย
พี่ลุงพี่ปูค่ะ
มันระเหยเร็ว เพราะมันเป็นเพราะมันเล็กมากอ่ะมันก็เลยระเหยเร็วเพราะฉะนั้นพอใช้คู่กันปั๊บมันจะออมน้ำมันที่อยู่บนผิว
คิวที่สิบสี่ค่ะ บูธไอโทวีค่ะ
แล้วมันก็ผลักน้ำมันเนี่ยไปสู่ใต้ผิว
พี่ลุงพี่ปูค่ะ เชิญค่ะ
ทำให้ระบบการรักษาเร็วขึ้นเห็นไหมคะนี่คือหลักการเลยนะคะ ทีนี้มาตัวนี้เรื่องลาเวนเดอร์ช่วยเรื่องพักผ่อนนอนหลับนะคะ
อืม นี่ดังอยู่แล้ว
นะคะลาเวนเดอร์ ใบสะระแหน่อันนี้ช่วยเรื่องของกระปรี้กระเปร่าช่วยย่อยขับลมแล้วก็
อืม มิ้นท์มิ้นท์ใช่ไหม
มิ้นอันนี้คือมิ้นเลย มิ้นก็คุณแบบของมิ้นแบบไหนคือแบบนี้เลยแต่ของเราคือบริสุทธิ์นะคะ อันนี้คือ tea tree อันนี้คือแอลกอฮอล์ธรรมชาติ ได้จากต้น tea tree นะคะ จากประเทศเนปาลต้น tea tree ตัวนี้เนี่ยใครมีปัญหาคันเชื้อราแบคทีเรีย เป็นแผลสดๆเป็นแผลเรื้อรังเอาทีทาหายชั่วข้ามคืน ต้อยเจออย่างนี้เยอะมากแม้กระทั่งเป็นริดสีดวงทวารนะคะคัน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 มาก ต้อยบอกให้เอาทีทีทาเขาบอกว่าทาไปปุ๊บพี่ต้อยเอ้ยมันหายปั๊บ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเอางี้ก่อนนะไม่เกี่ยวกับริดสีดวงนะเกี่ยวกับว่าไม่รู้มีแบคทีเรียอยู่หรือเปล่าเอาตัวนี้ไปล้างก่อนปรากฏพี่หายคันแล้วหนูนอนได้ ซึ่ง แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันเป็นเขาริดสีดวงมันกำเริบมันก็จะคันใหม่ แกก็ใช้ใหม่ก็หายอีกบอกดีการใช้ยาไหมโอ้โหดีกันเยอะเลยเพราะหนึ่งยาหายช้าต้องกินแต่เนี่ยทาปุ๊บหายเลยนะคะ แล้วเนี้ยแฟรงเซนในชื่อว่า King of Oil เป็นราชาแห่ง oil ทั้งมวล
อืม
oil บนโลกใบนี้นะที่เราทำอยู่ประมาณห้าร้อยชนิด
พี่ลุงอยู่ไหนคะเชิญหน้าห้องค่ะ
ห้าร้อยชนิดแต่อันนี้คือ King of Oil ทั้งหมดเนี่ยนะคะตัวนี้แพงที่สุด
พี่ลุงอยู่ที่ไหนคะเชิญหน้าห้องค่ะ
ราคาปลีกสี่พันกว่าบาท ราคาจะมาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่ตัวนี้ King Oil คืออะไรไหมคะคือระบบเซลล์ทั้งหมดของร่างกาย เห็นนะคะถึงบอกตัวนี้เป็นตัวประสานหมดเลยไม่ใช่ค่ะเป็นต้นไม้ต้นเดียวเลย
ส่วนผสมเยอะ อ๋อ
ต้นนี้สูงประมาณเกือบร้อยฟุตเป็นไม้ยืนต้นแต่ยางของเขาเป็นสีทองคำเลยค่ะเป็นสีแบบนี้เลยยางของเขาแล้วพระเยซูเนี่ย ให้ oil ตัวนี้เป็นของขวัญประจำพระองค์ เห็นไหมคะ เขาถึงขนานนามว่าคือกำยานศักดิ์สิทธิ์นั่นเองตัวนี้อันนี้คือกำยานค่ะอาจารย์กำยานศักดิ์สิทธิ์ กำยานคือว่าช่วยระบบเซลล์ทั้งหมดเลยร่างกายของเราประกอบไปด้วยเซลล์ใช่ไหมคะใช้ตัวอื่นดีๆหมดเลยนะตัวนี้ไม่ได้ก็ฟื้นตัวช้านิด แต่ผสมนี้แบบว่าฟื้นตัวเร็วเลย เพราะมันเซลล์มันแข็งแรงนะคะทีนี้มาตัวนี้โออริกาโนเนี่ยมันก็คือตัวต้นอริกาโนนั่นแหละค่ะแต่ที่ว่าของเขานะคะเป็น
สุดยอด
oil ที่ร้อนที่สุดถ้าโดนที่ผิวนี่แดงเหมือนโดนพริกเลยนะคะยิ่งกว่าโดนพริกอีก
ต้องผสม
ต้องผสมในแคปซูลทานหรือว่าผสมมันมะพร้าวเยอะๆหนึ่งหยดต่อน้ำมะพร้าวเนี่ยเผลอๆเกือบสิบหยด นะคะก็เคยโดนมือไปแล้วค่ะ ย้อยมาที่เนี้ยโอ้โหแดงสี่สาห้าวันอะแดงแสบไปหมดเลยแต่ ถ้าการติดเชื้อระบบลำไส้ดีมากเช่นถ้าติดเชื้อระบบลำไส้ไม่ต้องกินยาระงับ
มันฆ่าแบคทีเรีย ตัวนี้มันเทียบเทียบกับพระกระเทียมขาวอาจารย์
ฆ่าแบคทีเรียค่ะ ค่ะ
อ่า
ฆ่าแบคทีเรียแล้วก็ ถ้าเราติดเชื้อในกระแสเลือดติดเชื้อในลำไส้ใช้ตัวนี้ประกอบกินนะคะแต่ไม่ต้องไม่ต้องใช้มันเวลากินไม่ต้องใช้น้ำมะพร้าวนะให้ใส่แคปซูลแต่ถ้าหยดใส่ปากเลยไม่ได้นะคะ มันจะชาเลยค่ะแต่ไม่พองนะคะแต่มันจะชาเลยค่ะแล้วก็ตัวเนี้ย ภูมิแพ้นอนไม่หลับนอนกรน ที่มีหายใจหายใจขาดเป็นบางช่วงก็ดมตัวนี้เลยใส่ diffuser ตัวนี้กินไม่ได้ใส่ diffuser แล้วดมที่ฝ่ามือก็ได้จะลองลองลองดูก็ได้นะกดหรือยังไม่รู้ อ๋อนี่เป็นขวดเปล่าแล้ว กดจากขวดก็ได้ค่ะ ต้อยชอบใส่หน้ากาก
เข้มข้น
ชอบใส่ไอ้หน้ากากแมสน่ะ แล้วทำเราหายใจได้นานขึ้นไม่งั้นนะแมสในใส่ประมาณสิบทีก็ต้องถอดละก็อึดอัดแต่พอใส่นี้ปั๊บไม่อึดอัดนะคะแล้วเวลานอนกรนเนี่ยนะช่วยคนนอนกรนขนาดมีนาฬิกาจับนะคะพอใส่ใช้ อี ซี แอล กับเจมิตี้หรือว่าตัวลาเวนเดอร์ลงไปปั๊บเนี่ยปรากฏว่าการนอนหลับของเขาเนี่ยดีขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่คืนเดียว
ไอ้อะไรผสมอะไรเนี่ย เราจะหาได้ที่ไหนคะข้อมูล
อ๋ออันนี้เราต้องรู้เราต้องรู้สรรพคุณของแต่ละตัวก่อนค่ะแล้วเราไปผสม ดี ไอ วาย เอง
เราให้เราผสมเอง
ค่ะผสมโดยการผ่านผู้เชี่ยวชาญแนะนำค่ะ
ผสมเอง
อ๋อ
ก็หมายความว่าตอนนี้เรา
ต้องมาเรียน
สวัสดี
มาใหม่ๆไม่
รู้
ค่ะ
ต้องกังวลถามคนที่อยู่มาก่อนแค่นั้นเอง
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โดเทอร่าประเทศไทยนะคะวันนี้เป็นวัน
แต่ว่าเราต้องมีหนังสือนะคะดูว่า oil ตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรแล้วเราต้องการดูแลเรื่องอะไรเราก็ผสมเองได้ค่ะ
Wellness Day ค่ะขอให้ทุกท่านนะคะ สนุกกับการใช้ Essential Oil เพื่อสุขภาพนะคะถ้าหากใครชอบ
แล้วก็ตัวนี้นะที่อาจารย์ดมเมื่อสักครู่นี้อันนี้ฆ่าเชื้อไวรัส
อะไรบ้างนะคะ
สามตัว
ชอบเครื่องดื่มสามารถเข้าไปร่วมพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่า
หลักๆคือฆ่าเชื้อไวรัส อันนี้ค่ะแก้ระบบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อกระดูกเส้นเอ็น
ชอบสายมูนะคะสามารถไป
อันนี้นะคะ อาจารย์ดมดูว่าเหมือนอะไร
ทำยาดมนะคะเสริมดวงได้ค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่า
อืมนะ
เหมือน Counterpain
สนใจอยากจะทำสมูทตี้หรือว่า
แต่อันนี้เป็นพืช
อ่าฮะ
ขนมนะคะ
แต่ Counterpain
อ่า
แวะชมที่ด้านหน้า
คือเคมี เห็นไหมคะแต่
Healthy Smoothie ได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าต้องการ
แต่การรักษาเหมือนกันเป๊ะ ทาทา Counterpain หายใช่ไหมคะเวลาออกกำลังกาย
ตรวจสอบว่าตัวเองตอนนี้สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ มีสองบูธค่ะสามารถวัด
ทาตัวนี้ก็หายแต่ Counterpain เป็นเคมีอันนี้ไม่มีเคมี
ระดับเมตาบอลิกได้ที่บูธ
เขาจะเป็นมันเหมือนกับมีตัวร้อนตัวเย็นใช่ไหม
Meta Power ด้านในห้องนะคะ แล้วก็สามารถออกมาวัด
ใช่ค่ะแต่อันนี้อันนี้เย็นเพราะมันมีเปปเปอร์มินต์ผสมอยู่ในนี้ด้วยมันก็เลยเย็น
สแกนสุขภาพกับเครื่องไอโตวีเทคโนโลยีจากอเมริกาที่ด้านหน้าห้องได้เลยค่ะและหากว่า
อันนี้เซนเจระบบย่อยทั้งหมด
อยากทำเวิร์กช็อปนะคะมีนวดหน้านะคะลงทะเบียน
กรดไหลย้อนระบบย่อยลำไส้แปรปรวนลำไส้ขี้เกียจ
มันมีทั้งมีทั้งกล้ามเนื้อทั้งอวัยวะภายใน
ด้านหน้าได้เลย หรือว่าจะทำสบู่ก็ได้นะคะ เอาไปฝากคนที่รักที่บ้านค่ะ
เห็นไหมคะว่า oil ตัวนี้มันคือยาสามัญประจำบ้านแต่เราใช้ขนานนามว่า
ขอบคุณมากค่ะ
oil สามัญประจำบ้านถ้าเรารู้หลักการแบบนี้คนจะยกตู้ยาออกเลยค่ะและเอานี้ใส่แทนยาทั้งหมดเพราะยามีวันหมดอายุแต่อันนี้ไม่หมดอายุนะคะอาจารย์เราอะกินยาเนี่ยถ้าเรากินไม่หมดเราเก็บไว้พอเมื่อกี้ที่เอาหมดอายุละแต่อันนี้นะคะไม่หมดอายุค่ะถ้าไม่เปิดขวดนะคะตลอดชีพ
อืม อ๋อ
แต่ถ้าเปิดขวดอยู่ได้สามปี ถ้าอุณหภูมิปกตินะคะ
แล้วพวกนี้
เดี๋ยวอาจารย์หนังสือน้ำพริกเดี๋ยวต้อยให้ได้ค่ะอาจารย์
พวกนี้คือเอาไปใช้ใน
ต้องสมัครค่ะต้องสมัครถึงจะได้ค่ะ
ในวิถีชีวิตเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะไลฟ์เนี่ย
สวัสดีค่ะ ขอประกาศนะคะ
ไลฟ์นี่คือว่า
ขออนุญาตประกาศคุณบุญยรัตน์นะคะ
ไลฟ์เนี่ย หนังสือจะมีงานมีไลฟ์มีแชร์แล้วก็มีบิว
ยิ้มไกรพรนะคะคุณบุญยรัตน์ยิ้มไกรพรนะคะขอเชิญด้านหน้าที่
ถ้าบิวก็ไปดูเล่มบิวถ้าแชร์ก็ดูเล่มแชร์ไลฟ์เนี่ยนี่คือดูตัวเอง คือการดูตัวเองอยู่กับตัวเอง
เคาน์เตอร์ลงทะเบียนค่ะ ลืมของค่ะ
อันนี้คือพีระมิดสุขภาพพื้นฐานไล่ไปจนทางถึงข้างบนนะคะอันนี้หลักการเนี้ยไต้หวันรู้ดีแล้วตัวนี้ไปช่วยเรื่องนี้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  อยู่ท่านี้อยู่ในนี้หมดเลยค่ะอยู่ในนี้หมดเลยนี่คือการดูแลตัวเอง
วิธีการนำเสนอ
อันนี้ศาสตร์ดูแลตัวเองวิถีธรรมชาตินะคะเล่มนี้คือการรักตัวเองดูแลตัวเองคือเล่มนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ อยู่กับครอบครัวไหมคะพ่อแม่ลูกเห็นไหมคะนี่นี่คือชีวิตจริงๆของมนุษย์แล้วก็เนี่ยไหมในโรงครัวใช้อะไรได้มั่งโรสแมรี่ซูเปอร์มินต์เลมอนนี่ใช้ในครัวด้วยนะคะ อันนี้ใช้เรื่องการพักผ่อนนอนหลับนะช่วงไหนไม่ที่เรื่องการผ่อนคลายนะคะขจัดความเครียดอ๋อเรื่องความเครียดเนี่ยมันก่อให้เกิดโรคหลายโรค เพราะฉะนั้นตัวที่กระจายความเครียดนะคะ คือตัวลาเวนเดอร์ นะคะกับเปปเปอร์มินต์นี่ตัวตัวระบายความเครียดนะคะตัวนี้ พอระบายความเครียดได้นี่คือการดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ อันนี้ก็หยดดื่มมะนาว คือทำความสะอาดเซลล์ เซลล์ของเราจะสกปรกทุกวัน นะคะจากการสันดาปในร่างกายนะคะเราทานมะนาวนี้ไปเนี่ยจะช่วยล้างเมือกมันในลำไส้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเลมอนของเราทำหน้าที่ในการล้างเมือกมันในลำไส้ แล้วก็เนี่ยใช้กับเด็ก ทารกก็ได้ขณะเดียวกันใช้กับซักผ้าก็ได้ด้วยนะคะ รู้ไหมคะเอามะนาวไปใส่ซักผ้าเนี่ยผ้าจะขาวขาว แล้วก็ผ้าหอมผ้าจะหอมมะนาว ต้อยจะไม่ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยต้อยใช้ oil แทนน้ำยาปรับผ้านุ่ม นะคะหนึ่งกลิ่นหอมกับสองผ้านุ่มด้วย แต่ไม่นุ่มแบบน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะเพราะน้ำยาปรับผ้านุ่มเป็นเคมีรู้ไหมว่าเคมีน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยมันจะมีสารเรืองแสงและพอเราใส่ปั๊บเนี่ยสารเรืองแสงตกลงที่ผิวทำให้เราหนึ่งผิวไม่สวยกับสองมีปัญหาเรื่องมะเร็งผิวหนังได้นะคะเคมีเนี่ยค่ะเราก็มีสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องดูแลพวกนี้เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเรามีเอ่อมีที่ล้างมือด้วยนะคะ มีโฟมล้างมือนะคะแล้วก็มีเทอร์ชิล อะไรไหมเทอร์ชิลเวลาไปออกแคมป์แล้วยุงเยอะ ฉีดฉีดที่ตัว ฉีดที่ตัวเนี่ยยุงจะไม่มาเลยนะคะและเนี่ยอันนี้ใช้กับเด็กได้ เห็นไหมคะว่านั้นเวลาเด็กไปแคมป์เขาออกแบบนี้มาเนื่องจากว่าลูกๆของ founder เนี่ย เขาต้องออกแคมป์ไงฝรั่งอ่ะแล้วแล้วเขาไม่ต้องการเจอแมลงเจอยุงเขาต้องออกแบบ oil เพื่อเอาลูกไปใช้ ให้ลูกติดตัวไปใช้นี่เป็นสเปรย์นะคะสเปรย์รอบตัวได้มันปลอดภัยมากเห็นไหมคะความปลอดภัยของเขานะคะ เนี่ย Purify เนี่ยต้องใช้กับเครื่องซักผ้า หนึ่งกลิ่นหอมกับสองทำให้ผ้านุ่ม Purify ตัวนี้คือการขจัด เชื้อโรคบนอากาศเพราะนั้นเราจะใส่เครื่อง dispenser ตัวนี้ด้วย Purify เพราะว่าในอากาศที่มีเชื้อโรคเชื้อราเชื้อไวรัสอยู่เนี่ยตัว Purify ไปจะขจัดหมดเลยเมื่อกี้เราก็ใส่ On Guard ออกไปด้วยฆ่าเชื้อนะคะแต่ตัวนี้มันจับฝุ่นด้วยขณะเดียวกันมันฆ่าเชื้อด้วยนะคะถ้าไม่อยากเปลืองก็ Purify ตัวเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ใช้กับใบหน้า เห็นไหมคะ ใช้กับใบหน้าได้ ตัวนี้นะคะ ถ้าใช้กับใบหน้าเนี่ยนะคะทำให้หน้าผิวเรียบเนียน และทำให้หน้าเนี่ยเขาเรียกว่ากระชับรูขุมขนน่ะคือตัวนี้เลยค่ะ มันเป็นคุณสมบัติทางด้านพฤกษาเคมีของเขานะคะ เราไม่เติมอะไรลงไปนะคะ มันเป็นสมบัติส่วนตัวของเขา เราดึงคุณสมบัติตรงนี้มาให้ทุกคนได้รู้ว่าเขาทำงานอะไรบ้างนะคะ